สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องระบบการเลือกตั้งของสวีเดนกัน เคยสงสัยไหมครับว่าเสียงเดียวของเราเนี่ยจะไปเปลี่ยนการเมืองของทั้งประเทศได้ยังไง วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่อ่าพื้นฐานเลยว่าเสียงของเราในระบอบประชาธิปไตยมันทำงานยังไง แล้วไปดูกันว่าที่สวีเดนเนี่ยเขามีการเลือกตั้งกี่แบบ มีพรรคไหนให้เลือกบ้าง แล้วถ้าจะไปโหวตจริง ๆ ต้องทำยังไง และที่สำคัญเลยนะ คือทำไมทุกเสียงมันถึงมีค่าจริง มันเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับ เสียงของเราในระบอบประชาธิปไตย มันคือรากฐานของอำนาจเลยนะคำถามก็คือ คนคนเดียวเนี่ยจะไปมีอิทธิพลต่อทั้งประเทศได้ยังไงกัน คำถามที่ว่าคนคนเดียวจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ยังไงคำตอบมันง่ายมากเลยครับ มันอยู่ในหลักการพื้นฐานของประชาธิปไตยเลย นั่นก็คืออำนาจสูงสุดเนี่ยเป็นของประชาชน และนี่แหละครับคือหัวใจหลักของระบบการปกครองในสวีเดนเลยนะ ที่บอกไว้ชัดๆว่าทุกคนมีสิทธิ์มีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ ไม่ว่าจะโดยตรง หรือผ่านตัวแทนที่เราเลือกกันเข้าไปเอง แล้วการมีส่วนร่วมที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็ผ่านการเลือกตั้งไงครับ ที่สวีเดนเนี่ยเขาจะจัดทุกๆ สี่ ปีเลย เป็น cycle แบบนี้แหละครับ ให้ประชาชนได้ตัดสินใจเลือกคนที่จะมาเป็นผู้นำ โอเค เรารู้แล้วว่าเขาเลือกตั้งกันทุก สี่ ปี ทีนี้มาดูกันต่อเลยว่า แล้วมันมีการเลือกตั้งอะไรบ้างล่ะ ไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับ ที่สวีเดนเนี่ยเขามีการเลือกตั้งใหญ่ ๆ อยู่ สี่ อย่างด้วยกันครับ คือไล่ตั้งแต่ระดับท้องถิ่นมาก ๆ เลยนะ อย่างสภาเทศบาล สภาภูมิภาค แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นระดับชาติก็คือสภาผู้แทนราษฎร หรือรัฐสภาของเขา แล้วก็ยังมีระดับที่ใหญ่กว่านั้นอีก คือการเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภายุโรปด้วย ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมากของระบบที่นี่ก็คือ เขาใช้การเลือกตั้งแบบสัดส่วนครับ พูดง่ายๆเลยนะ ถ้าพรรคหนึ่งได้คะแนนโหวตไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พรรคนั้นก็จะได้เก้าอี้ในสภาไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน คือมันแฟร์ๆเลย สะท้อนเสียงของคนโหวตได้แบบตรงไปตรงมามาก ซึ่งรัฐสภาของสวีเดนที่เรียกว่า Riksdagen เนี่ยนะครับ มีที่นั่งทั้งหมด สามร้อยสี่สิบเก้า ที่นั่ง แล้ว สามร้อยสี่สิบเก้า ที่นั่งนี้แหละ ที่จะถูกแบ่งกันไปตามคะแนนโหวตที่แต่ละพรรคได้รับ แต่ว่ามันมีกติกาสำคัญอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าได้คะแนนเท่าไหร่ก็ได้เข้าสภาไปเลยนะพรรคการเมืองเนี่ยต้องได้คะแนนโหวตทั่วประเทศอย่างน้อย สี่เปอร์เซ็นต์ครับ ถึงจะมีสิทธิ์ได้ที่นั่งในสภา กติกานี้เขามีไว้เพื่อเอ่อการไม่ให้มีพรรคเล็กพรรคน้อยเยอะเกินไป ไม่งั้นการจัดตั้งรัฐบาลมันอาจจะวุ่นวายได้ แล้วพรรคที่ลงแข่งในสนามเลือกตั้งของสวีเดนล่ะ มีพรรคไหนบ้าง มาดูกันเลยดีกว่าว่า มีใครเป็นผู้เล่นหลักๆ บ้าง โดยทั่วไปเนี่ยนะครับ เรามักจะแบ่งพรรคการเมืองตามสเกลซ้ายขวา พูดแบบง่ายๆก็คือพรรคที่อยู่ฝั่งซ้าย เขาก็จะเน้นให้รัฐเข้ามาดูแลเยอะๆ แต่สวัสดิการดีๆ เก็บภาษีเยอะหน่อย ส่วนพรรคฝั่งขวาก็จะตรงข้ามกัน คืออยากให้รัฐมีบทบาทน้อยลง ลดภาษี ให้ตลาดทำงานด้วยตัวเองมากขึ้น ทีนี้มาดูผลเลือกตั้งล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง กันบ้าง จะเห็นเลยว่ามี แปด พรรคที่ผ่านเกณฑ์ สี่เปอร์เซ็นต์เข้ามาได้นะครับ พรรคที่ได้คะแนนเยอะที่สุดก็คือ Social Democraterna ได้ไปตั้ง หนึ่งร้อยเจ็ด ที่นั่งเลย ตามมาด้วย Sverigedemokraterna กับ Moderaterna แล้วก็พรรคอื่นๆ ลดหลั่นกันไปตามคะแนนที่เห็นในตารางเลยครับ เอาล่ะพอจะเห็นภาพรวมของระบบแล้วเนาะทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดเลย คือแล้วถ้าเราจะไปใช้สิทธิ์ล่ะ ต้องทำยังไงบ้าง มาดูวิธีโหลดกันครับ ก่อนอื่นเลยต้องมาดูก่อนว่าใครมีสิทธิ์โหวตได้บ้าง เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ เพราะสิทธิ์ในการโหวตเนี่ยมันไม่เหมือนกันในแต่ละการเลือกตั้ง แล้วก็ที่น่าสนใจคือไม่จำเป็นต้องเป็นคนสวีเดน ก็มีสิทธิ์โหวตได้ในบางการเลือกตั้งนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นพลเมือง อี ยู หรือบางประเทศนอร์ดิกที่อาศัยอยู่ในสวีเดน ก็สามารถโหวตเลือกตั้งท้องถิ่นได้ ส่วนขั้นตอนการไปโหวตเนี่ยเขาออกแบบมาให้ง่ายมากๆ และเป็นส่วนตัวสุดๆเลยครับ เริ่มจากเราจะได้บัตรเลือกตั้งส่งมาที่บ้านก่อน พอถึงวันก็ไปที่หน่วยเลือกตั้งที่ระบุไว้ ยื่นบัตรประจำตัว แล้วก็เข้าไปรับบัตรลงคะแนนหลังม่าน ที่นั่นก็จะเลือกได้อย่างอิสระเลยว่าจะเลือกพรรคไหน จากนั้นก็เอาบัตรใส่ซอง ซึ่งสีของซองจะบอกว่าเป็นการเลือกตั้งระดับไหน แล้วก็นำซองไปให้เจ้าหน้าที่ แค่นั้นเองครับ ง่ายมาก และแล้วก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายครับ ทำไมทุกเสียงถึงมีความหมาย บางคนอาจจะคิดว่าเสียงเราแค่เสียงเดียวจะไปเปลี่ยนอะไรได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสร้างผลกระทบได้ขนาดไหน ดูจากตัวเลขการเลือกตั้งสภาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะเห็นว่าคนออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะมาก สูงถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมทางการเมืองที่สูงมาก ๆ เลยนะครับ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย หมายความว่ามันยังมีอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้มาโหวต คิดเป็นตัวเลขกลมๆ ก็คือเกือบ หนึ่ง ล้านคนเลยนะครับ หนึ่ง ล้านเสียงที่หายไป ซึ่งเป็นจำนวนที่ โอ้โห สามารถเปลี่ยนผลการเลือกตั้งและทิศทางของประเทศได้แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ เรื่องนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าคนที่ออกมาโหวตนี่แหละครับ คือคนที่กำหนดว่าใครจะได้เข้าไปเป็นตัวแทนของเราในสภา ถึงแม้ว่าสวีเดนจะทำได้ดีมากเรื่องความเท่าเทียมทางเพศในสภานะครับ คือมีสสหญิงชายเกือบจะเท่า ๆกันเลย แต่ถ้าไปดูในกลุ่มอื่น ๆ อย่างผู้สูงอายุ หรือคนที่เกิดนอกประเทศสวีเดน กลุ่มเหล่านี้กลับยังมีตัวแทนน้อยกว่าที่ควรจะเป็น แล้วถ้าเรามองไปที่ตำแหน่งสูงสุดของประเทศ อย่างตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ ภาพมันจะยิ่งชัดขึ้นไปอีก คือถึงแม้ในสภาจะมีผู้หญิงผู้ชายเกือบเท่ากัน แต่ตลอดประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก สวีเดนมีนายกชายมาแล้ว สามสิบสี่ คน แต่มีนายกหญิงแค่คนเดียวเท่านั้นเองครับ มันก็สะท้อนให้เห็นความท้าทายบางอย่างอยู่เหมือนกันนะ สุดท้ายนี้เลยนะครับ อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันเล่น ๆ ว่า ถ้าคนเกือบ หนึ่ง ล้านคนในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่ไม่ได้ออกมาโหวตเกิดเปลี่ยนใจออกมาใช้สิทธิ์กันทั้งหมดล่ะ คิดว่าประเทศสวีเดนในวันนี้จะหน้าตาเป็นแบบไหน เพราะสุดท้ายแล้วการเลือกตั้งเนี่ยไม่ใช่แค่การโหวตที่สร้างผลลัพธ์นะครับ แต่การไม่โหวตมันก็เป็นการกำหนดอนาคตของประเทศเหมือนกัน